สวัสดีคุณผู้ชมชาว Seven Knights ReBirth ทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ทีมลง Dungeon Hydra ชั้น สิบ แบบ auto หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูทีมก่อน ตัวแรกนะครับบิสกิต
どうだ、
ซีสอง
私の腕は。
มีก็ดีไม่มีก็ได้ครับ ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น มันแค่ช่วยทำให้ทีมคุณยืนได้ง่ายขึ้นเฉยๆ ไม่มีก็ไม่เป็นไรผ่านอยู่ดี ส่วนสำคัญคือคุณต้องอัพ skill นี้ที่เป็น skill หนึ่งที่เป็น skill buff ให้ปาสคาวจะช่วยเพิ่ม damage ให้ปาสคาวได้เยอะมาก คุณต้องอัพ ส่วน passive อัพก็ได้ครับ ไม่อัพก็ได้ เพราะว่ามันเพิ่มผลลดพลังป้องกันเป็น ยี่สิบสี่ จากปกติ ยี่สิบ มันนิดเดียวครับ เห็นผลนิดเดียวไม่ส่งผลขนาดนั้น ส่วนของใส่เป็นอะไรก็ได้ครับ ที่ทำให้คุณยืนได้นานที่สุดแล้วไม่ตาย ของถึกทั้งตัวเลยครับ ใส่บล็อกใส่ป้องกันใส่เลือดใส่ได้หมดเลย ตัวที่สอง
私を止めることなどできはしないわ。
มิโฮ มิโฮก็เหมือนกัน
やっ。
ไม่จำเป็นต้องมีสัก C เลย ซี ศูนย์ ก็เล่นได้ ขอแค่ถึก และก็ไม่ตาย ยืนให้ได้นานที่สุดจนจบ แค่นั้นพอครับ ของใส่ถึกได้เลย ไม่จำเป็น ไม่ต้องเป็นของ damage แต่ถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปลงตีปราสาทด้วยแล้วใส่ของ damage แล้วมันยังยืนไหว ก็ใส่ได้เลยครับ ไม่เป็นไร ส่วน skill ไม่ต้องอัพเลย ไม่ต้องใช้ skill เลยครับ เราเอามาแค่ยืนเอา passive เฉยๆ ตัวที่สามปาสคาวปาสคาวเนี่ยสำคัญเลย skill สองกับ passive ต้องอัพเพื่อเร่ง damage ให้เยอะที่สุด ของเราใส่เป็นสี่ Hydra เพื่อเอาตัวคูณ damage ตรงนี้ ให้มันแรงที่สุด ข้างหนึ่งใส่เป็นจุดอ่อน อีกข้างหนึ่งใส่เป็น critical เพราะเราต้องการให้ critical มันถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับ skill แล้วจะได้ หนึ่งร้อย กับจุดอ่อนที่รวม buff บิสกิตแล้วได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้มันไม่พลาด ให้มันยิงโดนหัวกลางอย่างแน่นอน และเสถียรที่สุด เสื้อชิ้นหนึ่งใส่โจมตีไปเลย เพื่อเอา damage ส่วนอีกชิ้นหนึ่งคุณต้องใส่เป็น เอช พี หรือไม่ก็ลด damage เพื่อทำให้ปัสคาวคุณไม่ตาย ไม่งั้นถ้าคุณใส่ Attack สองชิ้นเนี่ยปัสคาวมันโดนไฮด้าตีเนี่ยมันจะตายครับยืนไม่ไหว Attack ตัวมันลดอยู่แล้ว ขอ stat แค่ประมาณนี้ครับ ยิงสองทีตายเป็นพอ ส่วนในกรณีที่ถ้าคุณไม่ได้เล่นกับบิสกิตแล้วคุณเล่นกับอสุรา ให้คุณเปลี่ยนจุดอ่อนตรงนี้เป็นความเสียหายคีไปเลย เอาจุดอ่อนออกไปเลยเป็นศูนย์เลย เราจะไม่เล่นจุดอ่อนเลย เราจะอัดความเสียหายคีให้มันเยอะที่สุด ให้มันแรงที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตัวที่สี่
ほら、
ลูซี่
私の真似をして。
C อะไรก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องปลดถึงดาวแดงก็ได้
こうやって。
ซี ศูนย์ ก็เล่นได้ เพราะไม่มี skill อะไรที่จำเป็นเลย เราเอามาแค่เพื่อล้าง debuff ลดเกราะของไฮด้าออก กับยืนเฉยๆไม่ให้ตาย แค่นั้นพอครับ ของใส่ถึกเหมือนกันครับ เอาแค่ไม่ตาย จะเน้นเป็น defense ก็ได้ เพราะว่าตัวลูซี่เป็นตัวที่ scaling ตาม defense skill heal เนี่ยแรงตาม defense เนี่ยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์พลังป้องกันผู้ไล่ ตัวที่ห้าสุดท้าย วิกตอเรีย
迷いを見せるな。
วิกตอเรียเนี่ย ขออย่างน้อย ซี สอง เพื่อเอา skill ลดทอนกายภาพให้พันธมิตรแนวหลัง มันทำให้ปาสคาวของคุณ ยืนได้นานขึ้น ไม่โดนไฮด้าตีตายก่อน อันนี้ค่อนข้างสำคัญอยู่ ส่วน skill อัพแค่ skill นี้ครับ เราใช้แค่ skill นี้ skill เดียว เป็น skill buff อัพไปเลย เพื่อให้มัน buff ได้แรงขึ้นทำให้ปาสคาวเรายิงแรงขึ้นอีก อุปกรณ์ ใส่อะไรก็ได้เหมือนกันครับ เอาให้ยืนนานที่สุด ขอแค่ไม่ตาย พอ อ่ะ ครบละ เดี๋ยวผมพาไป ดูเลย ชั้นสิบ สัตว์เลี้ยงนะครับ ใส่เป็นโครอาตัวแจกเนี่ยแหละครับ อีกาตัวแจกเนี่ย แต่ของผมเป็นหกดาวบวกห้านะ หลักการ set skill set ลูซี่ไว้เป็นหนึ่งเลย เพราะว่า จะได้ล้าง ทุกครั้งที่ไฮด้าลดเกราะเรา ตามด้วย buff บิสกิต แล้วก็เป็น buff ของวิกตอเรีย แล้วเราจะยิงเลยครับ เอาปาสคาวยิงข้างบน แล้วกด skill ล่าง reset แล้วยิงเลย ส่วนที่เหลือเนี่ยกดก็ได้ไม่กดก็ได้ครับ กดไว้กันเหนียวเฉยก็ได้ แต่เล่นให้ดูเลย
固くなれ。
บิสกิตจะใช้ก่อนนะครับ skill ของลูซี่เนี่ยเราเซตไว้ ถ้าไม่มี debuff ให้ล้างมันก็จะไม่ใช้นะครับ ใช้ใช้เป็นหนึ่งไปเลยไม่เป็นไร แล้วเดี๋ยวลูซี่ก็จะล้างละ
えい。
แล้วก็ปล่อยไป เราใช้ buff วิกตอเรีย ทีนี้ปัสคาวรอยิงได้เลย ครับที่สองบิสกิตช่วยได้นะ เวลาโดน skill ของไฮด้าสาม skill เนี่ยมันเป็นห้าเป้าหมดเลย ถ้าไม่มีก็โดนแรงขึ้นก็ทำของให้สุดขึ้น ถ้าปาสคาวคุณยิงเจ็ดหมื่นสองคือเรียบร้อยแล้วครับ เรายิงแค่สองทีทีละเจ็ดหมื่นสองแล้วไฮด้าจะตายไปเลย แค่นั้นเพียงพอแล้ว ในกรณีที่ถ้าคุณใช้ buff เดียว แล้วมันยิงไม่ถึงเจ็ดหมื่นสอง ให้คุณกด skill ล่างของมีโฮก่อน เพื่อติดเวลบางใส่ไฮด้าแล้วค่อยเอาปาสคาวยิง มันจะแรงขึ้น
今回は成功だ。
มันจะชัวร์กว่าเพิ่ม damage ได้มากขึ้น ถ้าใช้สอง skill แล้วถึงเจ็ดหมื่นสองคือโอเคแล้ว แต่คุณก็ต้องใช้เวลานานขึ้น ก็ต้องทำให้ทีมถึกขึ้นอีกนิดนึง เพื่อให้มันยืนได้อีกชุดหนึ่ง อ่ะผมจะเล่นให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้จะเซตเป็น ใช้มีโฮด้วยเลย ก็จะเป็นลูซี่บิสกิต วิกตอเรีย แล้วก็ล่างมีโฮเสร็จแล้วก็เอาปาสคาวยิง แล้วไปเลยครับ ก็ตาม step เมื่อกี้เลยเหมือนที่เราเล่นเมื่อกี้เลย แค่ว่าเราใช้ skill เพิ่มขึ้น มันก็ต้องยืนให้ได้นานขึ้นกว่าเดิมเราต้องถึกกว่าเดิม ไม่งั้นถ้ามีโฮตายไปเนี่ย damage ส่วนของความเสียหายจุดอ่อนเนี่ยมันก็จะหายไปด้วย
声を聞かせてちょうだい。でちょうだい。
สำคัญคือมีโฮยืนอยู่จนจบ แล้วก็ปัสคาวไม่ตายแล้วก็บิสกิตยืนอยู่จนจบ อย่างวิกตอเรียกับลูซี่เนี่ย
お前ら、
ถ้าเกิดไฮด้ามัน skill มาหมดแล้วอะ แล้วมันตายไปก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่โดนสถานะของไฮด้าแล้วเพราะใช้ skill หมดแล้ว
最後まで耐えられたら
มีโฮ skill ล่างเนี่ย
褒めてあげるよ。
ผลเหมือนกับวิกตอเรีย skill ล่างนะครับแต่เราไม่ต้องทำจุดอ่อนที่มีโฮเพราะว่ามันโดนสามเป้าอยู่แล้วยังไงมันโดนแน่นอนไม่โดนบางตรงนี้ แต่ของวิกตอเรียเนี่ยมันเป็นเป้าเดียวถ้าเราไม่ทำจุดอ่อนมันก็จะยิงไม่โดนหัวกลางแล้วมันจะไม่มีประโยชน์เลย ฉะนั้นใช้ร่างมีโฮแทน ยิงแรงขึ้นละ สอง skill ผมยิง แปดหมื่นกว่า แต่เราไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้น overkill ถ้าคุณสามารถ buff เดียวได้ ไม่ว่าจะเป็น buff ของวิกตอเรียหรือว่าใช้ของมีโฮ skill ล่าง skill เดียวเวทบางเนี่ย แล้วมันฉีดถึง เจ็ดหมื่นสองพัน เนี่ยก็คือ complete
今回は成功だ。
คุณฟาร์มได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเสร็จ อ่ะครบแล้วครับแค่นี้ ของก็ เกลือ เหมือนเดิมใส่เคียนทุกวัน จบแล้วครับไฮด้าชั้นสิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้พึ่งดาวตัวละครเยอะนะ ก็หลายๆคนที่แบบว่าเติมน้อยหรือว่าใส่ฟรีก็อาจจะอาจจะทำได้นะครับแต่มันจะ มันต้องหาของนิดนึงนะครับมันสำคัญที่ตัวพาสคาวนี่แหละที่ต้องยิงให้ถึง
私を止めることなどできはしないわ。
สำคัญนิดนึงแล้วก็หิน skill เนี่ย ถ้าคุณโชคดีมันก็จะไม่ต้องเกลือเยอะอย่างเงี้ยผมเกลือแค่อันเดียวก็โชคดีหน่อย ก็จะง่ายหน่อย ที่ต้องอัพมันมีแค่สำคัญจริงๆคือหนึ่ง สอง แล้วก็ buff ของบิสกิตอันนี้ครับสามอันนี้แค่นั้นที่สำคัญ
どうだ、私の腕は。
ก็จบแล้วครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครคิดว่ามันเป็นประโยชน์ ก็ช่วยรบกวนกด like กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแชร์ต่อๆไปให้คนที่เขาแบบยังไม่รู้หรือว่าหาวิธีผ่านอยู่เผื่อว่าคลิปนี้จะช่วยได้บ้างน่าจะมีสาระมีประโยชน์พอสมควร ก็ขอบคุณมากครับ